บางครั้งชีวิตเราก็มักติดขัดกับอะไรเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอยู่เสมอ แต่จะดีแค่ไหนถ้าเราเกิดมีไอเดียบางอย่างที่จะช่วยชีวิตเราง่ายขึ้น วันนี้ hon hot จึงอยากพาทุกท่านไปชมไอเดียแสนบรรเจิดที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาบางอย่างได้อย่างอัจฉริยะ บางครั้งมันก็เป็นอะไรที่เรียบง่าย แต่แก้ปัญหาได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ หนึ่ง ในนอร์เวย์ คุณจะพบถังขยะที่มีรูอยู่ข้างๆ เพื่อให้เสียบขวดหรือกระป๋อง เพื่อให้คนยากจนหรือคนไร้บ้านเก็บมันไปขาย โดยไม่ต้องค้นในถังขยะค่ะ สอง สวนสาธารณะที่ใส่รางเอาไว้ใต้ม้านั่ง ซึ่งทำให้คุณเลื่อนมันไปใต้เงาได้ตลอดเวลาค่ะ สาม อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ที่ถูกแบ่งให้ชัดเจน ว่าคุณควรหยิบชิ้นไหนไปประกอบก่อน สี่ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ในกรุงเบอร์ลิน มีภาพวาดที่คุณสัมผัสได้สำหรับผู้เข้าชมที่เป็นผู้พิการทางสายตา ห้า นี่คือชิงช้าที่ชาร์จไฟให้กับมือถือของคุณได้ค่ะ หก ตู้เย็นที่เป็นทรงกลมที่คุณสามารถหมุนชั้นแต่ละชั้นเพื่อให้หยิบสิ่งของได้ทุกสิ่งอย่างง่ายดาย เจ็ด ทางม้าลายที่ถูกฉายด้วยโปรเจคเตอร์บนพื้นถนนที่เต็มไปด้วยหิมะสกปรก แปด น้ำยาซักผ้าที่ให้คุณนำแพ็กเกจเดิมมาเติมใหม่ได้ในราคาที่ประหยัดขึ้นในกรุงปรากสาธารณรัฐเช็กค่ะ เก้า ผ้าปูที่นอนที่ระบุบนป้ายว่ามันเป็นฝั่งบนหรือฝั่งล่างหรือฝั่งด้านข้างค่ะ สิบ เสื้อเชิ้ตที่มีผ้าเช็ดเลนส์แว่นตาเย็บติดเอาไว้ข้างใน สิบเอ็ด ปุ่มกดรหัสที่สุ่มเปลี่ยนหมายเลขทุกครั้งเพื่อป้องกันการแอบดูตำแหน่งการกดบนแป้นพิมพ์ สิบสอง เก้าอี้ที่ทำช่องเล็กๆเอาไว้ให้แขวนกระเป๋าได้แบบไม่เลื่อนหลุดลงไปกองกับพื้นค่ะ สิบสาม บันไดเลื่อนสำหรับจักรยานในนอร์เวย์ที่ช่วยให้นักปั่นขึ้นถนนบนเขาที่ลาดชันได้ สิบสี่ ห้องน้ำที่มีถาดเล็กๆบนกลอนให้คุณวางของ ซึ่งทำให้คุณไม่มีวันลืมทิ้งไว้แน่นอนค่ะ สิบห้า ม้านั่งตัวนี้ให้คุณปรับพนักพิงได้ว่าจะนั่งมองดูผู้คนหรือมองดูเรือริมชายฝั่งค่ะ สิบหก ฝาขวดยาที่บอกคุณได้ว่าเปิดมันไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ สิบเจ็ด เก้าอี้บนรถไฟในญี่ปุ่น ที่ทำให้คุณมองออกไปชมวิว แทนที่จะนั่งหันไปเจอหลังเบาะคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าค่ะ สิบแปด ร้านค้าที่แบ่งตะกร้าออกเป็นสองสี หยิบสีชมพูเมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือจากพนักงาน หรือหยิบสีดำเพื่อที่คุณจะหาสินค้าด้วยตัวเองค่ะ สิบเก้า สายการบินที่แจกผ้าปิดตาแบ่งเป็นสองสี สวมสีน้ำเงินเมื่อคุณต้องการให้พนักงานต้อนรับปลุกคุณสำหรับมื้ออาหาร หรือสวมสีเทาเพื่อบอกว่าไม่ต้องรบกวนค่ะ ยี่สิบ คุณหมอที่ทำให้เครื่องสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ในคลินิกดูเหมือนกับเรือดำน้ำ เพื่อให้เด็กๆไม่กลัวที่จะต้องใช้มันค่ะ